อย่างสีเหลือง
Yellow อะไร
เอาแล้วเขียวพวกวันเนี่ยตาบอดสี
ตอน วันนี้เราครับมาอยู่กับเกม Keep Talking and Nobody Explodes นะครับ
ก็คือเป็นการที่เราส่งตัวแทนมากู้ระเบิด
นี่
ซึ่งระเบิดนี้นะครับในเกมนี้จะเป็นระเบิดที่จะมีเวลาจำกัด
ใช่แล้ว
นะครับแล้วก็จะมี puzzle ที่แตกต่างกันในแต่ละรอบที่เล่น
รวมถึงเงื่อนไขในการกู้ก็จะแตกต่างกันไป
มันก็จะวัดเรื่องการสื่อสาร
ถ้าปุ่มเป็นสีแดงให้กดค้างให้แล้วปล่อยทันที
คือถ้ามันเขียนว่ากดค้าง
ไปดูแน่ โอเปอเรเตอร์ทะเลาะกันซะแล้ว
ตัดเส้นสี่
ตัดเส้นสี่หนึ่งสองสามสามสามสี่มีสีน้ำเงิน สีแดง สีส้ม สีเขียว มีสีน้ำเงิน สีแดง สีส้ม
อย่างสีเหลือง
Yellow อะไร
เอาแล้ว
ตอน
อะไรกันเนี่ย
เอา
โอ้ยระเบิดแตกไปแล้ว
สาม
ให้กดปุ่มเหมือนกับปุ่มขั้นที่สี่ขั้นที่สี่คือปุ่มเลขสองใช่ปะ
ใช่
ให้กดตัวเลขให้กดตัวเลข
ระเบิดเลย
แดงเขียวแดง
แดงเขียวแดง
แดงเขียวแดงเมื่อกี้ก็กดแดงเขียวแดงแล้วอ่ะ
เออกดไปเลย เออกดไปเลย
ได้หรือเปล่า
เฮ้ยอ๋อมันต้องกดต่อกัน
เออ
มึงก็ไม่บอก
สุดยอด
ถ้ามีถ้าไม่มีสายไฟสีดำอ่ะมีสีดำอยู่แล้ว
ตัดตัดเส้นแรกตัดเส้นแรกเลย
ใช่
ตัดเส้นแรก
ถูกปุ่มกดเนี่ยคำว่ากดเนี่ย
สีอะไร
เขียว
หาปุ่มอยู่แป๊บนึง
เขียวพวกวันเนี่ยตาบอดสีมันมีสีอะไรบ้าง
ปุ่มสีเขียว
ทำไมดูไม่ออกวะสีเหลือง
ไอ้ไอ้อันนี้ถือว่าฝั่งฝั่งเราเสียเปรียบนะฝั่งเราเสียเปรียบเพราะคุณเป็นคู่ไม่พอสี
ไม่คุณเลือกที่จะส่งทหารของคุณไปเอง หน้าจอนี้สำหรับทุกคนเท่านั้น
ไม่ใช่ มีสายสีแดงไหม
ไม่มีสายสีแดง ไม่มีสายสีขาว
ตัดเส้นสุดท้ายเลยครับ
ตัดเส้นสุดท้ายเลยครับเส้นสุดท้ายเลยครับ
ใช่ว้า
คิดไวไปหน่อยได้หรือเปล่า
ตัดเส้นที่สี่ครับ
เส้นที่สี่หนึ่งสองสามปึ้งกูกดโดยที่กูรู้อยู่แล้วกูกดโดยที่กูรู้อยู่แล้วว่ามันจะระเบิด
คือต้องบอกว่าไอ้ทีที่สองดอกนะ
ตัดเส้นสุดท้ายเลยครับเส้นสุดท้ายเลยครับ
ตัดเส้นที่สี่ครับ
เส้นที่สี่หนึ่งสองสามปึ้ง
มั่นใจมากตัดเลย
กูยังอ่านอยู่เลย
เอาเอาสัญลักษณ์ก่อน
สัญลักษณ์ไหน
รูปตูด Half-Life
Half-Life คืออันไหน
ตัวเอาตัววายกับหัว
อะไร
ไอ้โพไซดอนน่ะตีศูนย์ตีศูนย์
มาหกที่เหลืองเหรอ
ไม่มีเหลืองไม่มีสีอะไรเลยก็บอกว่ามีแค่น้ำเงินกับดำ
ตัดเส้นสี่
เส้นที่สี่หนึ่งสองสามสี่เหลือเหลือสี่วิคุณ
ตัดแม่งเลย เอาเลยจิ้มแม่งเลย ตั้งหลัก